สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผมมื้อนี้มาใส่เบ็ดหนองนะครับ เป็นเบ็ด คันนะครับมื้อนี้ หมายชนน้ำพุนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ผมเปลี่ยนฝั่งนะครับผมมาใส่อีกฝั่งหนึ่งเอาเบ็ดคันมาหาปักลองเบิ่งแถวนี้มันก็ยังมีเดินแบบว่า เป็นตะปักเบ็ดนะครับผมเบิ่งแล้วก็ เป็นตะคืออยู่พี่น้อง <laughs> เป็นตะคืออยู่ อยากกินเป็นยังไงนะมันนี้ได้เยอะใส่เดือนมากนะครับผมนี่ ใส่น้ำปลาเนี่ยแหละพี่น้อง สี่สิบหลังมันนี่ สี่สิบหลังก็เดี๋ยวผมจะใส่ขามขึ้นเลยนะครับผม เราจะมาลุ้นตอนเช้าตัวเดียว ก็ ใส่เหยื่อแบบใส่เดือนใหญ่ไว้นะครับผมเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไดนะครับผม หมายฟังทางนี้ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ นี่ครับผม หมายเขา นี่ แขวนยามมันนี่ซะก่อนพี่น้อง <laughs> ยามแดงเอาแขวนไปซะก่อน ช่วงนี้ก็แดดดีดีนะพี่น้องเนาะโอ้ยห่อนเอา ยังมื้อเช้าลมหนาวสวยมากห่อน เบิ่งครับผมเบิ่งฟ้า แจ้งเป็นแจ้ง ปุ่นนะ แจ้งดีเป็นดี ฮ้อนเอาฮ้อนเอาแล้วพี่น้องเอ๋ย จะมีปลาอยู่ด้วยเหรอพี่น้อง ใส่ไปน้ำปลาน้ำสีเลย หมูน้ำมันห่อนเลยพี่น้อง น้ำห่อนครับ มองนี่มีขี้คุ้ยนะครับ นะ หาปลามากี่ขี้คุ้ย มีขี้คุ้ยมีขี้คุ้ยพี่น้อง น้องใส่เดือนตัวใหญ่เด้ มีขี้คุ้ยอยู่ พามาเล่นขี้คุ้ย นี่ นี่ใส่น้ำที่ตื่นๆเบิ่งน้ำครับพี่น้องพาปลามาเล่นน้ำตื่น แต่ว่าน้ำร้อนร้อน โอ้บ่คือยามฝนเลย คือยามฝนเลย นะพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับ จะเป็นจังได สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม มาลุ้นเบ็ดน้ำกันครับผมนี่ครับผม ตีห้ากว่าแดดออกครับผม นี่ครับผมแดดแห้งเป็นแห้ง <laughs> แดดมาแล้ว กันนี่แหละครับผม บรรยากาศหาอยู่หากินนะครับผม โลกเฮาก็เปลี่ยนไปหลายพี่น้อง โอ้ยล่าสุดนี่ก็เขาเอิ้นในบรรยากาศ บนท้องฟ้านะครับผมมีอุกกาบาต ตกเขาเอิ้นตกพัดผ่าน โลกเข้าไปแบบ ไกลๆเลยนะพี่น้องเนาะโอ้ ไปแล้วครับโลกเข้า <laughs> นี่คือหน้าฝนก็กลายเป็นหน้าแล้งแล้วครับทางผมเนี่ยเออ มองขี้คุ้ยผม ผมเบ็ดเขาคือหักแนวนี่พี่น้อง คนเหยียบบ่ นี่ครับผมเบ็ดหัก เบ็ดหักเบ็ดหัก เนาะ ปลาไหลกิน โอ้พี่น้อง โอ้พุ่นน่ะ โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาไหลกินอีหลี ปลาไหลใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยนะ กินเบ็ดหักเลย ปลา ครับผม เฮ้ย ไหลใหญ่ครับ โอ้โหอายุ เบ็ดถึงขันหักเลยตัวนี้ แต้มแรกเป็น ถือว่าตัวนี้ใส่สวยอยู่ครับผม มาแล้วครับเก็บกันครับ เออหลังนี้ หลังนี้บ่อยู่ครับ ไม่อยู่ไม่อยู่หลังเนี้ย นี่ก็บ่มีครับ ส่วนใหญ่มันจะเงียบด้วยพี่น้อง เออ ครับผมเงียบกิ๊บเลย ผมว่าผมใส่มันนี่หลังหนึ่งผมเบ็ดจมเลยพี่น้องนะ อ๋อ เฮ้ย ปลาไหลอีกได้เนี่ยผมว่าเป็นแนวนี่ อืม มองนี่ปลาไหลขึ้นหลายทั้งโอ้พี่น้อง ปลาไหลอีหลีปลาไหลอีหลี มองนี่ปลาไหลขึ้น มึงครับผมเบิ้งหาง โอ้ เสร็จละ หาส่วนก่อนพี่น้อง โอ้ยนะ ปลาไหลตัวไข่อยู่ เดี๋ยวต้องหาเขาเอื่นเนี่ยบังลั่นมาใส่ จากมืออยู่ นี่ครับ เต็มสองเป็นปลาไหลคือกันครับเก็บกันครับ เจอแต่ปลาไหล ปลาอื่นยังบ่มีอยู่ บักหอยมันกินเบ็ดตัวนี้ เก็บบักหอยไปเห็ดเหยื่อมาใส่ปลาไหลก่อนพี่น้อง <laughs> มากินเบ็ดเฮา หอยหอย โอ้ เบ็ดก็มีปลาพี่น้อง <laughs> นี่ ขว ขวปลาขวนี่ครับผม บักหอยหน่อย นี่ครับเหยื่อใส่ปลาไหลเฮา <laughs> ส่วนนี้ปลาครับ ส่วนนี้ปลาครับผม ประตูบัวใหญ่นะพี่น้องปลาหน่อย ไม่ค่อยมีปลาพี่น้อง มีแต่ปลาไหลนะ มา น้ำมันห่อนหมู่บ้านเขาใส่มันบอกขึ้นมา อันนี้ปลาขอน้อยอีกแล้วพี่น้องโอ้ย นี่ ปลาขอน้อย เก็บบักหอยกันพี่น้อง นี่ครับผม ไปเฮ็ดเหยื่อนะครับผม ครับพี่น้อง ยามเบ็ดกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนใหญ่กัน บ่ค่อยมีปลากินนะครับน้ำมันห่อนเนี่ยผมใส่เลาะตื่นๆเลาะนี่ มีปลาไหลมานะครับผมหลักๆไปไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับผม ผลงานเฮา ปลาสี่ตัวนะครับผมปลาไหลสองปลาน้อยสองปลาไหลกับตัวไข่อยู่ แต่ผมเก็บบักหอยน้ำนะครับผม ผมจะเอาบักหอยนี่มาเฮ็ดเหยื่อนะครับผมผมจะเอาบักหอยนี่มาใส่ <laughs> นี่ครับผมผลงาน นักครับผมนักบักหอย เบิ่งก่อนครับปิงหลายมือนั่นปิงกอเมื่อ มาดิ้นลงไปล่างอยู่สระเจ้าของ ลอยลงสระเสยไปโอ้ยปิง หายมันเกาะอยู่รองเท้านะครับผม เฮ็ดจังใดวะนี่เดี๋ยวไปแพร่อยู่สระผมมาครับปิง นี่แหละครับผมเป็นวิถีแบบบ้านๆเนาะหาอยู่หากินกับอ่ะพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง กับ ปลาแนวอื่นบ่ กินปานใดเพราะว่า นี่แหละครับผมผ่อนฝนบ่ตกน้ำก็ร้อนปลาก็บ่หาวบ่แล่น เล่น บ่เขาเอิ้นเด้ กินบ่ดีปานใด <laughs> แต่ว่าก็พอได้กับข้าวกับปลาครับก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ